สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพร พาทุกคนนะคะพาทุกคน มาเที่ยวแต่จริงๆแล้วป้าพรมาทำธุระนะคะก็คือที่มหาลัยรามคำแหงเนี่ย นะคะรามคำแหงหัวหมากนะคะคุณผู้ชม ก็มาอาคารตึกมากมายไกลกองเลยนะคะตอนนี้แล้วก็ ป้าพรก็จะกลับบ้านแล้วล่ะแต่ว่า ก็คือถ้าเกิดใคร เข้ามานะคะก็ มันมีหลายอาคารมากเลยนะคะคุณผู้ชม ก็หลายอาคารให้เราต้องเลือกมาแต่ถ้าเกิดใครไม่รู้นะก็ถามยามได้นะคะแต่คราวนี้เสร็จแล้วป้าพรเนี่ยมาทำธุระที่ธนาคารไทยพาณิชย์กับ ตึกข้างๆกันนะคะก็จะเสร็จแล้วล่ะแล้วตรงนั้นก็เป็นสนามกีฬานะคะคุณผู้ชม ค่ะอันนั้นเป็นสนามกีฬามันก็อยู่ติดกันนะ คุณผู้ชมคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ มาก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกค่ะคุณผู้ชมก็วันนี้โชคดีหน่อยก็คือรถมันไม่ติดนะคะก็รถไม่ติดแล้วก็ทำให้ไม่เสียเวลามากค่ะคุณผู้ชมคะ ก็นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะก็ ถ้าเดินนี่ไม่แนะนำเลยนะคะแต่ละตึก <laughs> ต้องใช้ขับรถอย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม มันกว้างมากคุณผู้ชมคะ ก็เนี่ย ก็ข้างในมันก็มีร้านขายน้ำขายเครื่องดื่มอะไรมีนะคะคุณผู้ชมไม่อดไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเกิดใครที่เคยมาแล้วป้าพรขออนุญาตนะคะขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆคนที่แบบว่ายังไม่เคยเข้ามานะคะ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็ขับมาสบายๆนะคะคุณผู้ชม ก็นี่เป็นหอสมุดกลางนะคะตรงที่ป้าพรยืนอยู่ตรงหอสมุดกลางนี่ก็มี ตู้ ATM นะคะแล้วก็ มีร้านค้านะคะขายน้ำขายเครื่องดื่มขายไอศครีมขนมกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีให้นะคะแล้วก็ขยับมานี่เป็นคณะนิติศาสตร์นะคะโอเคนี่ตึกนี้คณะนิติศาสตร์ ก็แล้วแต่คณะนะคะแล้วก็ขยับไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนู้นเป็นคณะมนุษยศาสตร์นะคะใกล้กับวงเวียนพ่อขุนรามนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ไม่ไกล แล้วก็ตรงนู้นเป็นอาคารศิลาบาทนะคะ ก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมจะมาธุระที่ตึกไหนอาคารไหนก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามยามได้นะคะแล้วก็ส่วนตรงนู้นเป็น อาคารเขาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะอยู่ กลางน้ำนะคะ คุณผู้ชมตรงนี้ก็เป็นตู้ ATM มีนะคะไม่ต้องกลัวใครเข้ามานะคะเงินทองไม่พอยังไงก็ไม่มีปัญหานะคะคุณผู้ชมแล้วก็ เนี่ยคือคร่าวๆค่ะ ก็ มาก็ไหว้นะคะไหว้พ่อขุนรามที่วงเวียนนี้นะคะ ก็คร่าวๆไม่มีอะไรมากค่ะแนะนำนะคะแล้วก็ เก็บภาพนะคะมาให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ยังไม่เคยเข้ามานะคะก็ได้รับชมบรรยากาศคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็น ด้านหน้าของพ่อขุนรามนะคะ ก็ ใครที่มานะคะ ไม่จำเป็นต้องจะว่านักศึกษาต้องมาเรียนที่นี่แล้วถึงไหว้นะคะ เราประชาชนธรรมดาเราก็ไหว้ได้นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เลยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บริจาคนะคะ ใส่ตู้ อันนี้เป็นคาถาบูชาพ่อขุนรามนะคะ แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็เป็น ธูปเทียนนะคะ ดอกไม้ก็ ดอกไม้นี่แสดงว่าเขาต้องซื้อข้างนอกมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาถวายนะคะ โอเค นี่ก็เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นวงเวียนนะคะ คุณผู้ชมบนวงเวียนวงกลมเลยนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ให้ป้าพรเสมอมานะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ